สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นแกงปลาค่อใส่เส้นจ้านี่ ปลาค่อปลาดุกจ้า ได้ปลาค่อมาสองตัว อ้ายไปหามาจ้า ก็เป็นปลาดุกจ้า สองตัว เข้ากล้องเลย มีฮอดหอยจ้า หอยประมาณสามหน่วยจ้า ก็สิให้ไปจัดการจ้า แล้วก็มาเฮ็ดให้เบิ่งก่อนจ้า งามๆ เลยจ้า ตอนนี้แม่เพิ่นก็จัดการเรียบร้อยจ้า ปลาเมื่อกี้นี่ น้องเนยบ่ได้เฮ็ดให้เห็นจ้า มันเสียนั่นโพด น้องเนยก็บ่กล้าเบิ่งจ้า เลยมีเด็ดเอาเลยจ้า มาตำพริกจ้า บัดทีนี้ เอาพริกแห้งใส่จ้า จั่งแซ่บ ยังได้ใส่พริกแห้งแม่ พริกสดบ่ได้มา
ได้ พริกแห้งก็สีงาม พริกดิบก็ได้คือกันนั่นล่ะ
แต่ว่าสีงามเป็นอย่างนี้
คันสดกับมันสีแดงก็งามคือกันล่ะจ้า มันมีหมากพริกแห้งก็ใส่พริกแห้ง ใส่สดก็ใส่พริกสด
ตำพริกจ้า แล้วไปก็สิเป็นกระเทียมจ้า หอมแดง จะได้ลงมีละเอียด
แม่น
หอมแดงกระเทียมจ้า แล้วก็เป็นตะไคร้ แม่เพิ่นสับเรียบร้อย เขาเอิ้นก็มีเนี่ย ถือเนาะ
เออ
จ้า มันสิเป็นผักอีตู่ ใบมะกรูด แล้วก็เป็นตะไคร้จ้ะ อย่างมันซอยไว้สิเป็นตอนสุดท้ายจ้ะนี่ ไว้ต้มนำกันตอนแรกจ้ะ
ใช่
แม่นจ้า อิหยังแม่ แบ่งออกกับแม่ยาย ยายเผ็ดโพดติ จ้า
คือจั่งบักหลายเลย ย่านน้องกินบ่ได้
เดี๋ยวเป็นเส้นจ้ะนี่ ให้แม่แช่น้ำเรียบร้อยจ้ะ ให้มันอืดมันใหญ่กินแซ่บ มันก็สิเป็นน้ำปลาแดกปลาร้า ก็มีผงชูรส น้ำปลา ก็เป็นรสดีจ้ะ ปึ๊บ ถือว่าฉลองหลังสอบเสร็จจ้ะ สอบแล้วเมื่อวานนี้จ้ะ
เบิ่งอย่างเรื่อยๆ ข้างหลังขนม
นี่ก็เป็นแซนด์วิชจ้ะ ไม่ลืมจ้ะว่ามื้ออื่นบ่ได้ไปโรงเรียน ก็เลยเฮ็ดจ้ะ แล้วว่าสิไปรอขายกับอีแม่จ้ะนี่ นี่คือแบบเป็นพิเศษพิเศษจ้ะ แต่ว่าส่วนมากก็สิเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ ไปขายจ้ะ ส่วนมากก็สิเฮ็ดใส่เยอะๆ แบบนี้จ้ะ อันละ 10 บาทจ้ะนี่ นี่ก็ 10 บาทจ้ะ เป็นแซนด์วิชกินกับตอนเช้าจ้ะ แซ่บๆ เด็กน้อยมักจ้ะ แนวจั่งซี้ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีจ้ะนี่ เป็นอาหาร บ่แม่นแบบมันเป็นแนวใดแบบ แนวแบบบ่ได้กินข้าวเช้ามาแล้วแม่เนาะ กินนี่มันอิ่มๆ จ้ะ จ้ะ สำหรับ <coughs> ตำเสร็จแล้วก็มาลงหม้อเลยจ้า แม่สิเล่าดีบ่ว่ามี
<laughs>
แม่
เราเอง
สิไปสอบมามีแม่อาการวะ
เราโลด <laughs> หันเวลา
น้องเนยว่าสิอันนั้นว่าซั่นเพิ่นน่ะว่าสิกินน้ำกาแฟปั่นนะยีแม่ แล้วก็อ่านหนังสือไปว่าซั่นสิสอบว่าซั่นน้องเนยว่า กินเข้าไปแพ้กับแพ้กาแฟจ้ะน็อกเลยทางนี้
คนบ่เคยกิน
หลับจ้ะ
เหี่ยออก
ว่าสิแบบว่าจักตีหนึ่งมียายจั่งสินอนมียายแม่อ่านหนังสือไหม
เหี่ยออกสิฮากสิพ่นติ
จั่งใดจั่งอั่น
เหี่ยออกติ
3 ทุ่ม หลับเลยแม่นมันร้อน
สิฮากสิพ่นเขาติ
แม่มีแบบหากปึ๊บคือสวงวะโลดจ้ะแล้วไปก็ใส่น้ำปลาแดกจ้ะ
ก็ขั้นตอนต่อ
โอ้ แต่ยังบ่ต่อจ้ะแม่
เปลี่ยนเอาลงเลย
จ้ะต่อไปก็เอาปลาลงเลย
มึงรู้เทียมันหลุดมือ
ปลาค่อปลาดุกจ้ะ เพราะส่วนตัวน้องเนยนี่น้องเนยมักปลาดุกจ้ะ แม่มักปลาค่อแม่
โอ้ยกับปลาดุกแล้วเนาะมันแซ่บ
เนาะปลาค่อมันเนื้อหลายเลยเนาะ ยังไม่ยังไม่ซื้อมาตัวน้อยตัวหนึ่ง
<laughs> บ่ได้ซื้อมาเนาะปะหามามีสุอย่าง
แต่ว่ามีกุ้งผสมน้ำ
<laughs> เออ รอให้มันสุกก่อนจ้ามาที่นี่
จะมาเล่ากันต่อจ้าบัดทีนี้เล่าต่อ กะสิ ว่าสิ กินแล้วกันเนาะเอ้ยกินแล้วก็อ่านหนังสือจ้ะแต่ว่าไม่ได้รับตื่นขึ้นมากะบ่ได้อ่านหนังสือจ้ะใครอยู่ตายังไม่จำได้จ้ะก็เลย เท่าที่เจ้าของเรียนมาจ้ะแค่ไว้ทบทวนซื่อๆจ้ะมันคืออันคืนนี้ เพราะว่าก็เสร็จไปด้วยดีจ้ะแต่รอให้มันสุกเลยจ้า จ้าตอนนี้ปลาก็สุกแล้วจ้าที่เรียบร้อยสุกเสร็จไปที่เรียบร้อยก็ไปปะใส่เส้นเลย จ้า นี่ก็ลองใส่แก๊สจ้าเพราะว่า อ้ายไปซื้อแก๊สมาตั้งแต่ตอนไหนก็มี
จ้ะ มันร้อนค่ะก็เลยใส่
แต่โดนแล้วแม่เนาะมันบ่
<laughs> แม่น
บ่ค่อยได้ใส่จ้ะแก๊สส่วนมากสิใส่แต่เตาจ้ะก็เลยลองทดลองจ้ะ ไปใส่แก๊ส แม่เฮ็ดจั่งใดก็มีแม่ตอนดังไฟ
หือ
บ่แม่นกับไฟจูดบ่
บ่จ้ะมีแนวยิงแก๊สอยู่
โอ้
บ่ถึงกับไฟบ่กล้าเฮ็ดย้านเสียว
เปลืองไฟเดี๋ยวนี้แบบว่าเงินไปแล้วบ่ จ้ะ
ไปรอมันเดือด
ใส่เสร็จแล้วก็รอให้มันเดือดก็เอาผักลงเลย จะเพิ่งใส่แม่ผักหอมบัว จ้าต่อไปก็เอาผัก หอมบัวลงจ้ะนี่คือเก็บเอาข้างบ้านจ้ะปลูกข้างบ้าน
กินแล้วก็บ่ทันได้บานเบิดละ
กินได้ตลอดได้จ้ะเพราะว่าเรื่องมันก็เกิดใหม่มาวีน่ะ
แม่น
ได้กินเรื่อยๆจ้ะ จังบ่ได้ซื้อจ้ะแบบ ก็เลยแบบเก็บ ปลอดสารพิษจ้ะ ปลูกเองบ่ได้ใส่ปุ๋ยจ้ะนี่ บ่พอดอกอีแม่ สะโพกใส่ผักกันเนาะ อิ่มได้บ่
เออ เดี๋ยวให้ผักหอมสุกก่อนจ้า
จ้า ต่อไปก็เอาตะไคร้ลง แม่เพิ่นทุบไว้จ้า ถ้าว่าเพิ่นบ่ได้ซอยเป็นชิ้นเล็ก ใหญ่ๆ เลย มันหอมจ้ะ ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ต่อด้วย
ผักอีตู่จะใส่สุดท้าย
จ้า ตอนนี้ก็ผักสุกซี่เรียบร้อยจ้า ก็เอาเป็นผงชูรส น้ำปลาได้ไหม
ใส่อยู่ ใส่ซิมมันก่อน
ผงชูรสแล้วก็ผักอีตู่จ้า ช่วงนี้ยังเป็นหวัดอยู่จ้า อาจจะแบบเซาหายดีก็เลยแบบเสียงบ่ค่อยชัดจ้า
นัวแล้วเนาะ ใส่อีกหน่อยหนึ่ง
ต่อไปก็ใส่น้ำปลา เรียบร้อยแล้วบ่มีนี่ ส่วนมาก
เลยบัดนี้
มันสิเอาปลากระป๋องมาเฮ็ดจ้า หนูบ่ค่อยมีหยังกินยามมื้อแลงเสียจ้า ก็สิได้เอาปลากระป๋องมาเฮ็ดใส่เส้น เมนูง่ายๆ จ้า
กินเลย
เนยก็สิตัดไปตอนกินได้เด้อจ้า
มาดีจ้า มากินแกงปลาคอใส่เส้นเด้อ บ้านที่นี่ น้องฟางมาดีหรือยัง เอา น้องฟางหิวข้าวคักบ่นี่
กินข้าวเลย
จ้า กินข้าวเนาะลูกเนาะ อุ้งนั่น ท่านผู้ชมมันจะเบิ่งอยู่ โอ้
มาจ้า มากินนำกันจ้า ข้าวเช้านี่ ก็จะได้กินจ้า
ก่อนอื่นต้องซิมมันก่อน
แซ่บ
นัว แม่น
จ้า มันจะสิลงไปกินนำจ้า โอ้ย เดี๋ยวว่ากินโซ่อะ กิน
เสียงบึ้มบึ้ม กำลังเกี่ยวน้ำตาล เฮ็ดน้ำหวาน
มาเลยจ้า มากินกันจ้า ฮอดขั้นตอนการกินแล้ว
แมงเลยสามหมกมื้อนี้ เหลือหน่อยๆ กินไปแน่แล้ว
แซ่บตัวนี้
หัวนี่กินหน่อย
เอาออกตะไคร้ มาจ้า มากินกัน หูน้องล่ะ คนฟังของกันเนาะแซ่บ นี่สิเป็นแจ่วจ้ะ อีแม่เป็นตำแจ่วอหย่างแม่มื้อนี้ ตำโรตีวะ
แจ่วพริกดิบจ้ะ
มีหยังแน่ล่ะแม่
เก็บดอกแคเฮียนนั่น ยายสาน่ะจ้ะ เก็บเก็บคู่มื้อ สองสามมื้อเก็บเทื่อนึง
แมงอีซ้อนจากเอิ้นแมงหยังมีเนี่ย
มันกินโน้น
มันกินโน้นใหญ่จ้ะ แม่ไว้ก่อน อันแม่
รสน่ากินแล้ว
แม่ตัวน้อยก็มี เต้หมกมันมาชอบเอง
นี่ได้สามหมกจ้ะ มันเดือนแจ้งเนาะ เดือนใกล้สิแจ้งแล้วเนาะ เดือนตก
วันนี้มาเย็ดสอบเสร็จแล้วก็จะได้เคลียร์งานจ้ะ เคลียร์งานแล้วก็เตรียมปิด
ฟังสดโชว์ดู
รอปิดจ้ะ โอ้ มีแข่งกีฬาโซนเลย
โอ้ นี่เลยเนาะ ปลาดุกแนวละมัก
ไม่สิหายากนะ ผู้ตักกะกักมากกว่านี้ ครับ ไอ้หาไหนแบบนี้ ไปมุกไปเลยดิ
ปลาคอน
แซ่บพร้อมจ้ะ
ผักหายมา น้องเนยตักแต่เส้น <laughs> น้องเนยมักเส้นดิ
บ่แม่นแม่ มันน่ะแม่ แต่ตักไว้แล้วบ่ล่ะ เลยร้อนมันเย็นนะมีแม่ เส้นมันเลยฟูขึ้นนะแม่ น้ำมันเลยลดลง ตัวแรกน้ำมันหลายจ้า ว่าสิสดว่าซั่น ครับ แม่หมูแต่มี
หืม
หมู
เป็นหยัง
แม่คือบ่กิน
แม่อยากกินเส้น
มันจะเป็นหมูนุ่มจ้ะ มาปิ้ง เฮ็ดอะไรสิเฮ็ดจ้ะ
ข้าวเหนียวติดมือหมด
แต่ผมซื้อมันตอนนั้นของเรา
อุ่นแล้วอุ่นอีก อยากได้
ผสม
ตอนลวกข้าวเขา
นั่ง
โซ่ดู แม่ไปเบิ่งกัน ต้มน้ำตาลก่อน
ต้มตาลนี่ อีเนี่ยต้มใส่ใบเตยพร้อมจ้ะ ไงอ่ะ ต้มน้ำเชื่อม
เอาใบเตยออกแล้ว เอาน้ำตาลใส่เลย
แม่บ่ต้องกินเลยนะ แม่ยิดแม่
ฮะ
ใบเตยไหม
อยากก็ต้มสิล่ะลูก
ไม่ได้ปลูกบ่
บ่ แม่เอามาปลูกหลายเทื่อแล้วมันตาย กำลังมาปลูกใหม่อีก ท่านละติดอยู่ ใกล้สิได้แล้วลูก ใกล้สิได้ที่แล้ว
เสียงเขาตา
ต่อ
เรากินนี่แม่ก็ได้
แซ่บเลย
ออกขมๆจ้ะ กินยาแล้วมันกลัวกิน
ฟังมาแก้ว
มาครับพี่ไทยครับบัดนี้เนาะ จ้ะ
กินเส้นดีกว่า แขนยาวเลย กินไปลูก ฟังโซ่กินแมงโซ่
จ้า แล้วมื้อนี้พอสมควรอาจารย์ให้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า เจอคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
แฟนก็เจนสองมาแล้ว
บ๊ายบายจ้า
ดูกูแม่นี่